ฝากแชร์หน่อยนะ
ได้พี่ได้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 เลย
เอาแบบสักร้อยกลุ่ม
เอาแบบสักร้อยกลุ่ม เฮ้ย ผมจะแชร์หมดอะมีกลุ่มไหนผมแชร์หมดอะ
ก็เกินไปอันนั้นอ่ะ
แล้วมันต้องลบไหมพี่
โหกดแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันอ่ะ
อืม
อ่าเชิญคุณเสกไปแล้วสามรอบ กรุณาลองใหม่ในห้านาที ไปไหนวะเนี่ย
เชิญมาก ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พี่ดูเรา ตอนนี้เราแพท เราแพทเท่าไหร่อ่ะ
แพทหนึ่งพี่
แพทหนึ่งกับอีกหนึ่งดาววะ
ใช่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  ยังไงผมก็ไม่ทันพี่อยู่ดีอ่ะผมต้องสอบอีก
ชนะอีกสาม สอบอีกสาม หกตา ไม่ทันดิ ทัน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  คุณเสก ตอนนี้แพทสี่ดาว ไอเอ็มเอลสี่ดาว ชนะอีกหนึ่งตา สอบอีกสามถูกปะ
เอามันต้องมันสอบมันสอบแค่สามตาทุกแรงเลยเหรอพี่
เออ พอเลย Diamond ไปไม่แน่ใจแหละ
ว่าแต่ผมเห็นอ่ะไอ โล่โล่แรงแกนมาสเตอร์มันเท่มากเลยเป็นสีแดง
อืม แต่ Challenger ดันเป็นสีขาว งงใจ
นั่นน่ะสิ มันจะสื่อถึงความบริสุทธิ์ผุดผ่อง
สง่างามเหลือเกิน
ใช่ นี่ไง Challenger มันก็มันก็สวยแหละพี่มันดูแบบเวอร์เวอร์วังวัง โอ้ย main sup เล่นหนึ่งพันเกม
ถ้างั้นพี่ว่าแกนมัน โอ้แต่ถ้าสีเข้มกว่านี้จะสวยกว่านี้ว่ะ แต่สีไม่เข้มอ่ะ
มันไม่ต้องขึ้นหรอกนะมันไม่สวยอ่ะ
อืม อืม เฮ้ยแต่ Master ได้อยู่นะ แรง Master ได้อยู่นะ กรอบอะ
ผมบอก master อะพี่หา master ไม่เจออะ
ไม่ใช่แกน Master นะ Master เฉยๆอะ
นั่นแหละผมหาไม่เจออะ ความฝัน ความทรงจำและ ความรัก อุ้ย มันยากนัก
อือหือ
โอ้โหศิลปิน support ผมที่เปลี่ยนตัว เปลี่ยนที่ไหน
ดูก่อนคุณเสกจะเล่นตัวไหนอะ
ทำไมตัวมันดูฮัดฮัดฮัด hardcore ไงไม่รู้อะ มันดูบางๆนั่นแหละ
ถ้าเราฆ่าเขาไม่ได้เราก็ตาย นั่นแหละตัวที่เป็นอยู่ตอนเนี้ย
นั่นแสดงว่าผมต้องเล่นตัวอื่นที่มัน เป็น tank top lane เฮ้ยผมเล่นอาคาริ top ดีกว่า
มันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยเจอแบบนี้
ดูอีกสองตัวเขาจะเล่นอะไร โอ้โหชัดชัดแจ๋ว ผมจะเล่นอะไรดีเนี่ย โนแจ็คแจ็คฟาร์มอีกแล้วอุ้ยผมเล่นนี่ดีกว่า กาเรนดีกว่าเนาะเพราะว่ามันจะได้มีตัวแข็งๆหน่อยใช่ไหมพี่
เออไม่ไม่ไม่เจอเกฟไหมเหรอหรือเจอใคร โอเลน่า
ผมไม่รู้อ่ะ
เอาเอาตัวเออ
มีกาเรนกะ
เอาแข็งๆหน่อยก็ได้เออเอาแข็งๆมาก็ได้
นี่เดี๋ยวแข็งโป๊ก
จริงๆกาการ์ดน่าสนมากเลยนะจริงๆอ่ะ
เออมันก็ เล่นไหมล่ะพี่
แต่เล่นไม่ได้ไม่เหรอเราอ่ะยังเล่นไม่ถนัดไม่เหรอ อุ้ยได้อยู่แหละการเล่นเจอมอนโดอะ
ผมคอม
อย่าไปยืน
ผมไม่เคย
อย่าไปยืนบวกกับมันนานอ่ะ
อย่าไปยืนแรกเหรอ
อืมอย่าไปโดนมีดมันเยอะเราแค่เข้าไปฟันหนึ่งแล้วก็ถอยออกมา หรือไม่ก็ใช้ปั่นอ่ะใช้ปั่นอ่ะจัดเมนต์อ่ะ
อืม มันก็มีลีซินทำไมมันคิดอยากจะเล่นแจ็คฟาร์มผมไม่เข้าใจอ่ะ
อารมณ์มันได้
อารมณ์มันได้
เราไม่เข้าใจหรอกอารมณ์คนเขาอยากควงกระบองอ่ะ ไม่เข้าใจเหรอ
คนจีนประเด็น
ควงกระบองออกทัวร์ยุทธภพอ่ะ
อืม คนจีนนี่เขาชอบเล่นตัวจำ